สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ห้ามกมกราไม่ใช่ วันที่ห้ากุมภาผิดเดือนครับผิดเดือน เริ่มต้นศักราชใหม่ก็ผิดเดือนแล้วครับ ห่างหายกันเกือบปีครับ วันนี้พามาดูโคมัตสุ ไม่รู้ว่ารหัสอะไร ค่อนข้างที่จะเก่าครับตัวนี้ วันนี้ก็พามาดูเคลียริ่งครับ ปรับพื้นที่ จากที่เป็นสวน ก็ปรับให้เป็นพื้นที่นาครับ เหลืออีกประมาณไร่เศษๆทำไปเมื่อปีที่แล้วทำทำไม่เสร็จครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูครับ พอจะมาอัปเดตนิดๆหน่อยๆห่างหายไปเกือบปี วันนี้โอกาสดีครับ ได้มาดูแมคโคร ถึงจะเก่าแต่ก็แรงครับ ความแรงนี่คือใช้ได้เลย คล่องคล่องตัวมากๆเลยครับ ถึงเก่าๆอย่างเงี้ย เมื่อปีที่แล้วก็ยังเป็นป่าครับ เพราะเป็นสวนมาก่อน ขุดบ่อด้วยเลี้ยงปลา มาปีนี้ก็เป็นปีแรกครับ ที่ได้มาทำนา ให้ดูบริเวณรอบๆครับ พื้นที่หกไร่ครับ พื้นที่ตรงนี้ ปรับพื้นครับ ปรับพื้นให้มันเสมอ วันนี้ก็ทำไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ มาเมื่อเช้า พอดีรถแมคโครติดครับ เสียเวลาไปห้าชั่วโมง มาเริ่มอีกทีก็เกือบเที่ยงแล้วครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ด้านหลังก็ยังเหลือด้านหลังอีก เอามาสิบชั่วโมงครับ วันนี้ทำไปได้แค่ห้าชั่วโมง ด้านหลังนู่นเดี๋ยวเอาไว้ทำพรุ่งพรุ่งนี้ต่อครับ วันนี้ก็เลิกงานมาก็ค่ำพอดีครับ ห้าโมงห้าโมงจะครึ่งแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับฝีมือ คล่องมาก เคียริ่งปรับพื้น เสมอดีครับ เกาอย่างนี้ก็เกาแค่ภายนอกนะครับ เครื่องนี่ใช้ได้เลย จัดว่ายังแรงอยู่ครับ เสียดายวันนี้ไม่ใช่วันหยุดครับถ้าเป็นวันหยุดผมละโอ้โหถ่ายถ่ายตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่รถแมคโครติด คงได้ดูกันยาวๆถ้าผมหยุดวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ามีต่อเดี๋ยวถ่ายต่ออีกครับ ดินมันยังไม่แน่นครับ ปีที่แล้วมาลอก ขุดเอาหน้าดินออก รถแมคโคร จวนเดี๋ยวจะติดลมครับ หมุนซ้ายหมุนขวานี้ต้องระวังครับ อาจจะติดลมก็ได้ ดูความเรียบความเสมอของหน้าดินครับใช้ได้เลยทีเดียว ฝีมือครับฝีมือ คลิปนี้ก็จะขอถ่ายให้ดูสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะช่วยพ่อหลักไม้ต่อ ไม่ได้อัปเดตไม่ได้ถ่ายอะไรลงช่องเลยครับ บวกกับงานด้วยแทบจะไม่มีเวลาเลยทีเดียว คลิปนี้ก็ขอสิบนาทีครับ มีโอกาสครั้งต่อไปเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันอีกครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ